สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมกับช่อง Topstory เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำข่าวสารดีๆกับโลกคริปโต รวมถึง GameFi แล้วก็ NFT ต่างๆ ให้เพื่อนได้รับชมนะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับโลกของ Bigtime อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อาชีพที่ผมจะมาแนะนำก็คือ Quantum Physics นะครับ หรือว่าอาชีพตัวนี้จะเป็นอาชีพที่แบบว่าสามารถ sup ก็ได้ หรือสามารถสร้าง damage ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอาชีพนี้มันเป็นยังไงแล้วก็ใช้อะไรบ้าง ใช้ไอเทมอะไร skill ไหน โอเคครับ ก็มาเริ่มกันเลย โดยส่วนใหญ่ตัว skill ของ โดยการโจมตีพื้นฐานส่วนใหญ่ของตัว Quantum Physics จะไม่ได้ไปเน้นแบบว่าใช้ในการโจมตีหรือว่า กายภาพนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้เวทแล้วก็ support ซะมากกว่า เพราะว่าอาชีพนี้ก็เป็นเปรียบเสมือนพระครับ ก็คือคอย heal คอย sup คอยช่วยเหลืออะไรพวกนี้มันจะมี skill หลากหลายครับ เช่น การใช้เกจเพิ่ม mana เกจเพิ่ม damage เกจเพิ่ม magic damage อะไรพวกนี้ ก็จะเป็น skill gear ต่างๆ ที่สำหรับคนที่อยากจะเล่นหรือสามารถปรับเปลี่ยนได้อะไรประมาณนี้ครับ โอเค เรามาดู skill สำคัญก่อนสำหรับพระที่อยากจะลองเล่นนะครับว่า เล่นยังไงให้มันโหดด้วย แล้วก็สามารถสร้าง damage ได้ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ โอเค โดยไอเทมผมอาจจะมีไม่เยอะมากเพราะว่าเพิ่งลองเล่น แต่ว่า ผมก็จะไม่แนะนำไอเทมเกียร์ที่สำหรับจำเป็นสำหรับที่จะต้องใช้สำหรับพระก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกก่อน โดยตัวนี้ก็จะเป็นตัวพระของ Quantum Physics ก็ผมก็ใช้ของ tier 6นะครับ ก็เป็นของธรรมดาไม่ได้มีอะไร แต่ว่าก็มี tier 4เนี่ยมันจะเป็น epic มันจะ skill มันจะน้อยกว่า แต่ว่า skill มันค่อนข้างดีกว่านะแต่ว่า status อะไรพวกนี้ก็อาจจะน้อยกว่าอะไรเงี้ยผมก็เลือกดูที่เป็น tier ก่อน โอเคครับ ต่อไป skill พื้นฐานก็จะเป็น skill heal นะครับเนี่ย โดยพื้นฐานของพระครับ ถ้าเริ่มต้นจริงๆ มันก็ไม่ได้มี skill อะไรมาก ก็จะแนะนำว่าให้อัพพวกนี้ครับ อัพเนี่ย1 1 2 3เนี่ยอัพมาเรื่อยประมาณเวล7เวล8ก็มาอัพตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็น skill ชุบชีวิตครับซึ่งค่อนข้างดีมากเหมาะกับพระมาก เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนเราตายใน dungeon เนี่ยเราสามารถกดชุบได้ทันทีเราไม่ต้องไปกดตัว E สำหรับในการเหมือนเวลาเพื่อนล้มใช่ไหมเรากดตัว E ค่อยๆฟื้น แต่ถ้าเรามี skill นี้ปุ๊บใช่ไหมครับเราก็สามารถชุบชีวิตเพื่อนได้ทันทีเลยประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเกียร์ที่เราต้องใช้นะครับ อันนี้ครับจะเป็น skill bug นะครับ แล้วก็เป็น skill ที่ดีด้วยก็คือว่า Summon Ability ไอ้ Terrain เนี่ยครับจะเห็นได้เลยครับตรงสีม่วงของ Epic Gear นะครับ ก็คือสามารถลากตัวเนี้ยมาใช้ได้เลย เนี่ยถ้ามี skill ตัวเนี้ยมันจะสามารถทำ bug ได้ แล้วก็สามารถเพิ่ม point skill ได้นะครับ โอเคครับ โดยตัวนี้นะครับจะเห็น Summon หนึ่งซับทีอันนี้ก็ใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ ส่วนใหญ่ก็เน้นไปแค่ skill แรก skill เดียวก่อน เพราะว่าผมยังไม่มีตัวเกียร์อื่น อันนี้ก็ แล้วก็ refreshing ไอเนี้ย refreshing นี่ค่อนข้างดีครับ ยังไงก็ต้องใช้ตัวนี้นะ เพราะว่ามันจะเป็น skill ที่ลด cooldown นะครับ โอเค นี่ ลากมาเลย3อัน แล้วก็มาดูที่ skill tree นะครับว่าอะไรบ้าง จะเห็นได้เลยว่านี่ครับไอ้เมื่อกี้เรามีแค่ตรงนี้ใช่ไหมพอนี้เรามาเสร็จปุ๊บมาเพิ่ม จะเห็นได้ตรงนี้มัน skill ป้อมปืนเนี่ยตรงนี้จะเรียกป้อมปืนออกมาใช้ แล้วก็สามารถสร้าง damage ได้อะไรประมาณนี้ครับเนี่ยจะมี skill ตรงนี้ที่สำหรับ คนที่ต้องใช้ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือก skill ให้ดู skill แรกครับ เนี่ย skill ตัวนี้ที่ขว้างบอลออกไปก็คือเป็น skill ตัว นี่ครับตัวนี้ครับ Refreshing Garden ก็คือเป็น skill ที่สำหรับปาให้เพื่อน แล้วก็ลด cooldown จริงๆเวลาจะใช้แล้วต้องมีเพื่อนอยู่ข้างๆแล้วก็กดตรงเนี้ยมันจะโยนให้เพื่อนครับ แล้วพอโยนให้เพื่อนเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเราอยู่ใกล้ๆด้วยเราจะได้รับผลของการรี cooldown ด้วยทำให้สามารถรี cooldown ได้ตลอดครับ ต่อไป skill การวางปืนครับ ก็ แป๊บนึงนะครับ นี่ ก็เป็นการวางป้อมปืนนะครับ ป้อมปืนนี้ก็จะเป็นการยิง monster ให้ด้วยครับ จะเห็นได้เลยว่าเดี๋ยวมันก็จะยิงให้อัตโนมัติ แต่ว่าช่วงระยะเวลาของตัวป้อมปืนเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าไง มันจะมีระยะเวลาอยู่แค่หนึ่งนาทีนะ พอหลังจาก1นาทีไปแล้วมันก็จะถูกทำลายไปประมาณนี้ครับ โอเค ก็ skill ป้อมปืนก็เป็นประมาณนี้ครับที่สำคัญครับเนี่ย เราอัพ2ป้อมนี้ได้เลย โอเค ต่อไปก็จะเป็น skill heal สำหรับใช้ในช่วงนั้นครับสำหรับช่วงที่ช่วยเหลือเพื่อนในการปาร์ตี้นะครับ เราก็มา skill ตรงเนี้ย อันเนี้ย heal beam นี่ค่อนข้างดีนะ มันก็จะเป็นเลือกเป้าหมายเนี่ยเดี๋ยวผมกด ถ้าเพื่อนอยู่ในปาร์ตี้เนี่ย เราจะ heal เป็นสายไปเลยนะครับเนี่ย คือแบบว่าคนที่อยู่ในสายเนี่ย จะได้รับ HP ฟื้นฟูจนเต็มเลยนะครับเนี่ย กดปุ๊บทีเดียวก็จะเป็น heal ให้เพื่อนอะไรประมาณนี้ครับ หรือ skill ที่5นะครับ อันนี้เป็นบอล เนี่ย ก็จะทำให้แบบว่าเลือดมันจะเพิ่มตลอด จะติดตามตัวละครเราไปด้วยเห็นไหมครับเนี่ย เราก็เลือกเป้าหมายเวลาเราอยู่ในปาร์ตี้ใช่ไหมเรากดที่เพื่อนแล้วกดบอลไปเนี่ย มันก็จะไปตามไปที่เพื่อนแทนนะครับ ต่อไป skill ที่6นะครับ ก็จะเป็น aura heal aura heal นี่ก็ heal ทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่รอบๆด้วยครับ คือเพื่อนๆที่มาอยู่ในรอบของเราเนี่ยแบบพวก mage อะไรพวกเนี้ยที่เดินช้าๆเนี่ยเราก็ มาฮิวให้เขาด้วยอะไรเงี้ย ก็สามารถไปด้วยกันได้อะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับ ต่อไปก็กดอันนี้ออกก่อนก็ได้ ไม่ต้องฮิวตลอดได้ skill 6เนี่ยไอ้ skill เลข6เนี่ยที่ผมบอกอ่ะ อันนี้ไม่แนะนำให้เปิดตลอดนะ คือจะเห็นได้เลยว่า mana ลดตลอดเห็นไหมครับ แล้ว mana ลดตลอดไม่สำคัญเท่าไหร่ เพราะว่าไอ้ skill ตัวเนี้ยมันเป็น skill เรียกมอน เพราะว่ายิ่ง monster เข้ามาใกล้ๆเราเนี้ย มันจะเป็นเหมือน skill เขาเรียกอะไรดูดมอนด้วย เพราะ monster มันชอบเราอ่ะ มันจะเข้ามาหาเราตลอดเลยตัวเนี้ย skill นี้ แนะนำให้ปิดก่อนนะ ถ้าช่วงแรกๆที่แบบเรายังไม่มีเลือดหรือว่ายังเกาะปาร์ตี้เขาอยู่เนี่ยพยายามอย่าใช้ skill นี้แล้วกัน โอเค ผมก็แนะนำไปประมาณนี้ก่อน แต่ถ้าเลเวลสูงๆแล้วก็ใช้ได้ไม่มีปัญหา ต่อไปก็เป็น skill 7นะครับ ไอ้ skill ตัวเนี้ย ถ้าเพื่อนๆล้มอยู่ เพื่อนที่เพื่อนตายแล้วด้วย หรือว่ายังล้มอยู่เนี่ย เราสามารถกดใช้เนี่ย แล้วก็ มันจะชุบชีวิตของเขาทันทีได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ skill 8นี่ก็เป็น heal heal นี่เป็นออร่าคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆ beam เมื่อกี้ครับ นี่ถ้าคอยอยู่ในวงก็ heal ให้เลยทันทีเหมือนกัน ก็ค่อนข้างดีครับ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้จะสำหรับพิเศษสำหรับคนที่จะเล่นตัว Quantum Physics นะครับ อันนี้จะเห็นได้เลยว่าตัวผมนะครับ เพิ่งเลเวล9นะครับ เดี๋ยวผมจะรี skill ให้ดู นี่กดก็เสาฮิวก็มารีตรงนี้นะครับเนี่ยใช้ 1,000 โกรี จะเห็นได้เลยครับว่า skill point ของผมใช่ไหมครับมันบวก 66 point เพราะจริงๆอ่ะตัว skill point จริงๆอันเนี้ยมันจะให้1เลเวลต่อ1ถ้าเรียกอะไรต่อ1เลเวลต่อ1 skill point เท่านั้น แต่อันนี้ผมจะแนะนำว่าวิธีทำการทำ bug นะครับ แต่ว่าหลังจากนี้ถ้าเปิดเกมเปิดจริงเขาคงจะแก้ bug แล้วแหละ แต่วิธีการตอนนี้ทำ bug ผม จะทำให้ดูนะครับ เราก็ต้องมีเกียร์ก่อนเกียร์ตัวเนี้ย Summon Ability ไอตัวเนี้ยคือตัวเนี้ยเป็นเกียร์สำคัญมากสำหรับการทำ bug ถ้าเพื่อนๆมีเกียร์ตัวเนี้ยยังไงก็ทำ bug ได้เนี่ย ตัวเนี้ยดูไว้เลยนะครับ epic ของเนี้ยเห็นไหม ผมชี้ให้ดู เนี่ย ตัวเนี้ยครับ Summon Ability ตัวเนี้ยมันจะเป็นเกียร์ที่ bug อยู่แล้วเราก็สามารถเอามาทำ bug ให้ตัวละครเราได้ ปกติเราเลเวล9ต้องมี skill point แค่9นะ อันนี้66ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เราเอาตัวนี้ไว้ก่อน3เนี่ย Summon Ability เนี่ยแล้วก็อัพไปอีก3แล้วก็อัพนี้มันจะขึ้น max เสร็จปุ๊บ เห็นไหมมันขึ้นมาเป็น4เพราะว่าตัวเนี้ยมัน bug แล้วอัพอีกทีเป็น5ได้ด้วย อันนี้มันการขึ้นเป็น6เลยเห็นไหม bug แต่ตอนนี้อัพไม่ได้แล้วใช่ไหม พอไม่ได้เมื่อกี้ skill point ที่ผมให้ดูตอนแรกมันคือ66ใช่ไหมเสร็จปุ๊บเรามากดรีทันทีเลย เห็นไหมจาก66เป็น68นะ skill point ขึ้นมา2เห็นไหมครับเราสามารถปั๊มตรงนี้ได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย68แล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะอัพให้ดู เนี่ยแล้วก็มารีตรงเนี้ยครับ เนี่ยคือการ bug ง่ายๆสำหรับคนที่อยากจะลองเล่นดูนะครับเนี่ย ขึ้นไป4แล้วขึ้นไป5แล้ว เนี่ย6เลยเนี่ยเราก็อัพไปเลยแล้วเราก็มารีตรงเนี้ย เห็นไหมขึ้นไป70แล้วเนี่ยถ้า เรามีตังเราคือตังมันหาง่ายอยู่แล้วเนี่ยก็ใช้แค่ครั้งละพันในการรี เนี่ยพอเรามี status point ตั้ง70 point ใช่ไหม เราอะสามารถอัพ skill ของทั้งหมดนี้ได้เลยในทันทีนะผมถือว่าตอนเนี้ยตัว Quantum Physics เนี่ยคือเป็น OP ที่สุดในสำหรับตัวเกมแล้ว คือเราสามารถอัพทุก skill อ่ะ คือจะอัพ INT ให้เต็ม อัพอะไรให้เต็มทุกอย่างสามารถอัพเต็มได้หมดเลยเนี่ยคือตอนเนี้ย มันเป็นตัวที่ OP มากๆ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองเล่นก็ลองเล่นได้เลยครับ โดยตัวเกียร์จะเป็นตัวของQuantum Physics ก็จะเป็นตัวรูปโล่ตัวนี้ครับ คือ skill มันสามารถ support ทุกคนทุกคนได้หมดเลยครับเนี่ยเราสามารถอัพทุกเนี้ยยิ่งเราปั๊มไปเลยเป็น100 skill ก็ได้ หรือว่า200 300 skill เนี่ยเราสามารถปั๊มได้เลย เนี่ยครับวิธีการเล่นก็ประมาณเนี้ยตัว Quantum Physics แต่ว่า Quantum Physics ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาย heal แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมากกว่า เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยครับ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆอ่ะ มันจะมีการวางป้อมปืนด้วยนะ คือถ้าเรามีป้อมปืนในการวางใช้นะครับ เราสามารถเอาปืนไปวาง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 แล้วก็ ยิงยิงยิงเงี้ยรัวๆได้เลย เพราะว่าเรามี skill รีนะครับเนี่ยผมก็จะรีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ถ้าเราจะปั๊ม point เนี่ย เห็นไหม แล้วก็รีไปเรื่อยๆเนี่ยวิธีการปั๊ม point ก็แค่ประมาณนี้ง่ายๆ72 point เนี่ยเราก็ปั๊มไปเรื่อยๆปั๊มจนกว่าเราจะพอใจก็ได้แล้วเราค่อยไปลงเล่นแล้วก็อัพเลเวลมาประมาณเนี้ย ก็เรียกได้ว่าปกติเนี่ยกว่าจะได้ skill point ขนาดนี้เราต้องเลเวล72เลยเห็นไหมครับถึงจะได้ skill point ขนาดนั้นเนี่ยแต่ผมเพิ่งเลเวล9เองจะเห็นได้เลยว่าสามารถใช้ได้ทุก skill เลยก็คือแบบเป็นโคตร OP เลยประมาณนี้ครับ ส่วน status จริงๆผมว่าแนะนำนะครับสำหรับตัว Quantum Physics ก็คือจะเน้นอัพWisdom เนี่ยผมจะกดตรง Timeline จะเป็น skill ตรง Wisdom ครับคือเน้นเพิ่ม Energy นะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ใช้ skill ค่อนข้างมากครับคือใช้ตลอดเลยแบบว่า heal เพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเรียกป้อมปืนด้วยอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็น skill สำคัญสำหรับ จะเป็น status สำคัญมากๆสำหรับคนที่เล่น Quantum Physics อะไรเนี้ยก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองมาดูได้ครับว่า Quantum Physics เล่นยังไงครับ โอเคครับก็โดยตัวของ Quantum Physics ก็เล่นประมาณนี้ไม่ยากเพื่อนๆพยายามหาเกียร์ตัวนี้ให้ได้แค่นั้นก็พอแล้วไอ้ Summon Ability แล้วก็มาปั๊ม skill เอา ส่วนเกียร์ที่สำคัญจริงๆอันอื่นก็จะเป็นพวก Energy Gauge อะไรพวกเนี้ยในการ buff เพิ่ม mana เพิ่มอะไรพวกเนี้ยก็สำคัญมากๆครับก็ให้เพื่อนๆมาลองศึกษาดูได้ก็ไม่ยากครับตัวเนี้ยก็เป็น sup ส่วนใหญ่จะเป็น sup จะไปบู๊เดี่ยวจะค่อนข้างยากครับเพราะว่า ป้อมปืนอ่ะมันก็ไม่สามารถพกพาไปได้มันก็ วางอยู่กับที่แล้วเราก็ เขาเรียกอะไรอ่ะสามารถ ไปได้เหมือนกันแหละแต่ว่ามันก็เล่นได้แหละก็เล่นอาจจะเล่นช้าหน่อยแต่ถ้ามันเป็นตี้เงี้ยเราจะมีโอกาส drop ของ drop NFT อะไรมากขึ้นด้วยครับ โอเคครับก็ Quantum Physics ก็ประมาณนี้ครับอาวุธก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเขาจะใช้ตัวนี้กันแหละครับก็ดาบโล่อะไรไม่รู้ใช้ได้ป่ะเพราะส่วนใหญ่ก็ใช้แค่อันนี้แล้วก็ส่วนใหญ่อาวุธไม่ค่อยสำคัญเพราะพวกนี้แบบไล่เวทอย่างเดียวแล้วก็ยืนอยู่ไกลๆเงี้ยก็เหมือนคล้ายๆนินจาอะไรประมาณนี้ครับผมก็แนะนำว่ายืนไกลๆแล้วก็ล่าอย่างเดียวพอแล้วแค่นี้ก็เก่งแล้ว แล้วก็ยืนหลบเอา ถ้ามีรองเท้าของนินจาแลบก็เอาไว้ dash หนีแล้วก็ประมาณนี้ครับก็ skill วิธีการเล่นก็ประมาณนี้ไม่ยากเลย วางป้อมปืนซะแล้วก็รี skill ไปเรื่อยๆรี skill ไปเรื่อยๆ heal ไปเรื่อยๆแค่นี้ก็เล่นง่ายแล้วครับโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top Story เช่นเคยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ